พี่จูนออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ หลังพี่หนุ่มกะลาออกมาไลฟ์ยอมรับผิดทั้งหมดค่ะลั่นรู้อยู่แก่ใจความจริงก็คือความจริงด้านทนายความเผยค่ะว่าด้านเมียหลวงเตรียมฟ้องเมียน้อยทั้งหมด 10 ล้านบาทค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ หลังช่องดังออกมาปล่อยข่าวเมาส์ประเด็นในเรื่องของนักร้องซอฟต์ร็อกเสียงนุ่มค่ะ มีมือที่ 3 นั่นเอง ล่าสุดค่ะด้านพี่หนุ่มกะลาเนี่ยกลายเป็นคนที่ถูกโยงในเรื่องนี้ แต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ เมื่อวันที่ 19 มิถุนายนกลางดึกค่ะด้านนักร้องเสียงนุ่มอย่างพี่หนุ่มกะลาได้มีการออกมาไลฟ์สดเปิดใจ ยอมรับผิดทุกเรื่องค่ะ หลังเจ้าตัวถูกโยงในประเด็นข่าวเมาส์นักร้องหนุ่มควงทั้งเมียหลวงแล้วก็เมียน้อยเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ด้านพี่หนุ่มเองค่ะ ได้มีการยอมรับว่าปัจจุบันได้แยกกันอยู่กับพี่จูนภรรยามาได้ 2 ปีแล้ว และตอนนี้เตรียมเรื่องหย่ากันอยู่ให้จบภายในสิ้นเดือนนี้อีกด้วยค่ะ และก็ยืนยันค่ะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังคงดูแลลูกสาวให้ดีที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เล็กๆของผมเพื่อ อธิบายนะครับ คือ กับข่าวที่เกิดขึ้นแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผม ขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับขอโทษครอบครัวนะครับ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเสียความรู้สึกนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับ ความผิดทั้งหมดนะครับไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าอยากใช้พื้นที่เล็กๆเพื่ออธิบาย บางอย่างในส่วนของผมนะครับ กับข่าวที่เกิดขึ้นมันหลายกระแสมากกระแสหนึ่งคือ สถานะที่เกิดขึ้น สถานะของผมกับครอบครัวตอนนี้คือที่ผ่านมาผมแยกบ้านมาแล้ว2 ปีนะครับ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จูนมา2 ปีแล้วนะครับได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านคุณแม่นะครับ แล้ว ก็มีการพูดคุยกันเรื่องหย่ามาโดยตลอดนะครับ ล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วก็เพิ่งได้คุยเรื่องหย่ากัน ว่าตกลงว่าภายในสิ้นเดือนนี้ จะพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้จบนะครับแล้วก็ แต่ว่าผมขอไม่พูด เรื่องของ การหย่า หรือรายละเอียดของครอบครัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับมันอาจจะต้องมีการคุยกันและตกลงกันอีก สักพักหนึ่งนะครับ ส่วนกระแสที่สองคือกระแสของการที่ ผมสร้างภาพ ผมไม่ดูแลลูก ผมเอาเงินไปเปย์ผู้หญิงนะครับ ตั้งแต่ผมแยกบ้านออกมา2 ปี ที่ผ่านมา เงินทุกบาททุกสตางค์จากการเล่นคอนเสิร์ต เงินทุกบาททุกสตางค์จาก งานทั้งหมดที่เห็นในวงการบันเทิง เงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยผ่านมือผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แกรมมี่จ่ายเนี่ย จะจ่ายสู่พี่จูนนะครับจ่ายเข้าบ้านซึ่งผมจะไม่ได้จับเงินนั้นแม้แต่บาทเดียว 100% ของรายได้ทั้งหมด ส่วนเรื่องลูกที่ผมไม่มีเวลาไปดูแลผมอยากอธิบายว่า ด้วยคิวงานที่เยอะเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันที่เป็นคิวงานวันที่ว่างของผมผมจะเอาเวลาไปดูแลลูกตลอดถ้าใครตาม Facebook ส่วนตัวของผม จะเห็นว่าทุกวันที่เป็นวันว่างผมแทบจะอยู่กับลูก ตลอดนะครับ และไม่ว่าสถานการณ์จากนี้ผม จะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยังจะดูแลน้องมินต่อไปอย่างดีที่สุดนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมขอโทษนะครับขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังนะครับขอโทษ จากใจเลยนะครับ ขอโทษที่ ทำสิ่งไม่ดีในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
หลังจากที่พี่หนุ่มกะลาค่ะออกมาไลฟ์สดแล้วก็เปิดใจแล้วก็ขอโทษเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแบบนั้นค่ะด้านพี่จูนค่ะภรรยาของพี่หนุ่มกะลาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเป็นการโพสต์รูปภาพกอดกับลูกสาวค่ะพร้อมแคปชั่นบอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ว่าไปตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดก็คงพูดตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็คง move on หมดเวลาอ่อนแอแล้วจริงๆค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะ #ทีมเมียหลวงค่ะขณะเดียวกันค่ะในโลกโซเชียลเนี่ยได้มีการแชร์โพสต์ของทนายความชื่อดังทนายชายพัฒน์ค่ะที่เข้ามาดูแลเรื่องคดีความของพี่จูนนั่นเองค่ะโดยข้อความต่างๆค่ะทนายชายพัฒน์ได้ระบุเอาไว้ค่ะว่าวันนี้ผมได้นั่งฟังเรื่องราวของเมียหลวงของนักร้องเสียงนุ่มคนดังแล้วถึงที่ไปที่มาของปัญหาครอบครัวซึ่งเธอก็ปกป้องครอบครัวเต็มที่แต่เมื่อมือที่3อยู่ไม่เป็นและพยายามเปิดตัวเองจนเรื่องดังขึ้นมาเสียดายความเป็นสุภาพบุรุษนับหนึ่งกับครอบครัวกับเมียพอตั้งตัวได้มีชื่อเสียงเจอ FC เปเปไปเปมาแพ้อำนาจเงินหลงเงินจนลืมครอบครัวและเมียที่อยู่เคียงข้างและอีกหนึ่งข้อความค่ะบอกว่าบางครั้งเมียหลวงก็ต้องทนเจ็บเพื่อรักษาไว้ซึ่งคำว่าครอบครัว แต่เมื่อถึงขีดสุด เธอก็จะไม่ทนอีกต่อไป เชื่อว่าทุกคนมีขีดจำกัดของแต่ละคน ทนายอย่างผมก็มีหน้าที่ทำตามคำสั่งของเมียหลวง ขอออกหนังสือเรียกค่าเสียหายจากเมียน้อยคนรวยจำนวน 10 ล้านบาท ให้เวลา 3 วันก่อนนะ ถ้าไม่จ่ายฟ้องจ้า ให้โอกาสตามลำดับค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ได้มีการติดต่อไปหาทนายชายพัฒน์เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มีการยืนยันค่ะว่ามีการฟ้องร้องกันจริงค่ะ แล้วก็เรียกค่าเสียหายจำนวน 10 ล้านบาทเป็นความจริงค่ะ
ยังไงก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับพี่จูนด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวที่พี่จูนต้องเจอมานั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องที่ว่าเตรียมฟ้องเมียน้อย 10 ล้านบาทเนี่ยด้านชาวเน็ตเขาบอกว่า 10 ล้านบาทยังน้อยไปนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์มาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ